ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทีมของ V-Solar Cell นะครับ ได้ติดตั้งนะฮะแผงโซลาร์เซลล์
ความแรงมันเท่านี้
แล้วเวลาขณะนี้ก็
ความแรงมันเท่านี้
ครับจะ
มันอยู่กับแดดตาครับแดดแห้งมันทางแห้งกว่านี้ครับผม
4 โมงนะครับ
อันนี้มันแรงแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าสูบน้ำขึ้นมา
ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่โอ้ยเปิดเถอะ
นะฮะ ก็ใช้น้ำด้วยความประหยัดนะครับเพราะว่าเราสูบมาจากพื้นดินอันนี้ก็เป็นทีมของคุณจิ๋วคุณตานะครับนะฮะ แล้วก็น้อง ใบตองนะครับน้องตอง ครับก็สูบประมาณ40 นาทีก็พักเครื่องสักหน่อย ช่วงประมาณ10 โมงถึงเที่ยงนี่ก็ใช้ได้นะ ก็ถือว่าขอบคุณฟ้านะครับ โอเคป่ะคุณจิ๋ว
ครับผมโอเคครับ
โอเคนะอันนี้เอาชุด 46,000 มาให้ใช้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวนั้นยังประกอบไม่เสร็จนะฮะ อันนั้นใครครับนั่น
ครับที่ขุดหาปัวครับผมมีครับพ่อน้ำครับผมครับ
โอ้เรียบร้อย ครับอันนี้ก็เป็นทีมงานของ V-Solar Cell ครับหัวไร่ไปนานะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ครับผม